จากสถิติอาชญากรรมในการแจ้งรถจักรยานยนต์หายของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งในแต่ละปีมีจำนวนมากกว่า 100 คัน และมีแนวโน้มมากขึ้น ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี จึงได้นำนวัตกรรมที่เรียกว่าปราจีนอายหรือระบบตรวจจับรถหายเข้ามาใช้ในการปราบปรามอาชญากรรม เรามาดูกันว่านวัตกรรมปราจีนอายมีการทำงานอย่างไร เมื่อทำการเข้าร่วมโครงการ ยานพาหนะ1คันจะถูกติดตั้ง RFID tag ไว้ 2 จุด สติกเกอร์จะติดซ่อนไว้ที่ยานพาหนะ ส่วน RFID tag card จะใส่ไว้ที่กุญแจรถ โดยส่วนใหญ่แล้ววิธีการที่คนร้ายใช้ในการโจรกรรมรถนั้น มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กุญแจปลอม การหักคอรถ หรือการต่อสายตรง เมื่อยานพาหนะที่ปราศจาก RFID tag card เคลื่อนที่ผ่านเสาส่งสัญญาณตรวจจับ และประมวลผลว่าอุปกรณ์ทั้งสองส่วนที่ติดไว้ที่ยานพาหนะและพวงกุญแจไม่ได้มาด้วยกัน เสียงสัญญาณไซเรนก็จะถูกแจ้งเตือนมายังศูนย์ควบคุม คอมพิวเตอร์จะแสดงรายละเอียดฐานข้อมูลของยานพาหนะ สถานที่และเวลาที่เคลื่อนที่ผ่านเสาส่งสัญญาณตรวจจับ
เมืองแจ้งไทย แก่รถต้องสงสัย
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการแจ้งวิทยุเพื่อตั้งด่านสกัดจับ
เป็นรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเชียน่า
และทำการจับกุมผู้ต้องหา
สีเขียวดำ
หมายเลขทะเบียนขไข่คควายจจาน 178 เชียงรายจับรถต้องสงสัย
หมายเลขทะเบียนขอไข่คควายจจาน 178 เชียงราย
รถคันดังกล่าวว23
จุนีว23 ซอย8 มุ่งหน้าแยกสัญญาณไฟ
เทศบาลจักรยานยนต์มุ่งหน้าแยกศรีเกษท่าคำ
แจ้งประกาศว่าศรีสะเกษเวลานี้เป็น
หมายเลขทะเบียนขไข่คควายจจาน178จังหวัดเชียงราย
เมืองทราบ 1013
ช่วงนี้รถคันดังกล่าว 23เทศบาลซอย8มุ่งหน้าแยกสัญญาณไฟ
อีกสิ่งหนึ่งเป็นประสิทธิภาพของนวัตกรรมปราจีนอาย นั่นคือความสามารถในการอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ ซึ่งจะช่วยขยายผลถึงทะเบียนรถยนต์ที่ถูกขึ้นบัญชีดำในคดีอาชญากรรมต่างๆ เมื่อรถยนต์ต้องสงสัยที่ถูกเข้าระบบคอมพิวเตอร์ในคดีอาชญากรรม หรือโจรกรรมมา เคลื่อนที่ผ่านเสาสัญญาณ เสียงสัญญาณไซเรนก็จะดังขึ้นณศูนย์ควบคุมเช่นกัน
จุดนี้รถคันดังกล่าวว รถต้องสงสัย
เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งวิทยุเพื่อดำเนินการตั้งด่านสกัดจับ และขออนุญาตรถยนต์คันดังกล่าวตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายต่อไป ครับและนี่ก็คือนวัตกรรมปราจีนอายซึ่งจะช่วยเสริมประสิทธิภาพด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีอย่าลืมนะครับถึงจะมีนวัตกรรมที่ดีแต่ก็ไม่ดีไปกว่าการที่ทุกท่านมีความระมัดระวังและรอบคอบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ